ชี้เด็ดของกระแต อาร์สยาม ฉีกแข้งฉีกขาในคอสตูมหวานวิววิวสยิวใจ ชี้เด็ดกระแตกระแทกใจแฟนๆ ต่อมาก็ได้โพสต์คลิปสั้นๆที่ถูกพูดถึงอย่างมากมีท่าเต้นที่ ขายกขาและ ที่ช้ำฉีกแข้งฉีกขาที่เห็นแล้วเสียวคอสตูมตัวจิ๋วสุดมากเจ้าแม่ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นเป็นอีกภาพที่หนึ่งในทุกๆคนที่พูดถึงเยอะมากๆเซ็ตทันไหม บิกินี่ในบิวสี มาลาล่า